สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับลุงแดงอีกแล้วครับ ลุงแดงหายไปหลายวันเลยนะครับ คราวนี้เพราะว่าลุงแดงกำลังเตรียมโครงการใหม่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็เลยห่างหายจากการโพสต์ ลงช่องนะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ มา อัปเดตแปลง ที่เหมาะสำหรับการทำโคกหนองนาที่ลุงแดงเคยบอกไว้ว่าเดี๋ยวถ้าปรับพื้นที่ได้สวยงาม จะมาถ่ายทำให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ สวยขึ้นพอพอประมาณแล้วก็เลยมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ ตำบลพลับพลาไชยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นที่ดินที่ลุงแดงเคยบอกแล้วว่าเหมาะกับการทำโคกหนองนามากเลย เพราะว่าน้ำท่ามันสมบูรณ์นะครับ คือจะมีน้ำตลอดปีแหละนะครับ และตอนนี้ลุงแดงก็ ถมที่ปรับพื้นที่นะครับทำถนนโรยหินใหม่ขยายเขตไฟฟ้าเข้ามานะครับ ติดไฟ ให้ตามตามเสาไฟด้วยนะครับ คือท่านผู้ชมเข้ามา มืดมืดค่ำๆก็จะมีแสงสว่างแล้วตอนนี้นะครับ ก็มาเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นแปลงที่สองนะครับ แปลงที่สองนี่เนื้อที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า ตารางวานะครับ ลุงแดงจะถมเป็นดินแดงๆแบบนี้นะครับนี่ท่านผู้ชมลองชมดูนะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยถมเต็มพื้นที่เลย สี่ร้อยยี่สิบห้า ตารางวานะครับ ส่วนทางขวามือที่เห็นต้นไม้เขียวๆเนี่ยเป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ เป็นด้านเป็นที่ของข้างเคียงเขานะครับ ซึ่ง ลึกเข้ามาจากริมถนนเนี่ย พอมาถึงที่ตรงที่ลุงแดงพาชมอยู่เนี่ยประมาณไม่เกินร้อยเมตรนะครับ แล้วก็เขียวๆทางขวามือเมื่อครู่เนี่ย ก็คือที่ที่เขาติดอยู่กับถนนนะครับ เป็นที่ของข้างเคียงเขานะครับ ส่วนของลุงแดงเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือออกแยกมาจากถนนลาดยางเนี่ย ไม่ถึงร้อยเมตรหรอกประมาณประมาณร้อยเมตรนั่นแหละนะครับ เป็นถนนลาดยางสาย วัดเขากุฏินะครับ ไปออกตรงตลาดนัดเขาดีสลักนะครับ เป็นสายในที่คู่ขนานไปกับสายสามศูนย์หนึ่งเก้านะครับ อันนี้เป็นแปลงที่หนึ่งนะครับ แปลงที่หนึ่งนี่เนื้อที่หนึ่งไร่พอดีเลยสี่ร้อยตารางวานะครับ ลุงแดงถมเป็นดินไว้นะครับ ใช้ดินถมไว้ นะครับ แล้วก็ขุดสระไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ถ้าท่านผู้ชมมามาจับจองแปลงที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นจะเป็นพื้นดินทั้งหมดเลยถมไว้เต็มเลยเต็มพื้นที่เลยแล้วก็ขุดสระไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชมหนึ่งลูกนะครับ คือใครมาจับจองเนี่ยก็จะได้สระน้ำหนึ่งลูกเลยนะครับ ที่ขุดไว้ท่านผู้ชมได้ชมก็เพื่อจะให้เห็นว่าที่ดินแปลงเนี้ย น้ำท่าก็สมบูรณ์จริงๆเนี่ยขณะที่ถ่ายเนี่ยตอนเนี้ยนะครับที่อื่นเขาเริ่มแห้งเริ่ม แล้งแล้วแต่ว่าของลุงแดงเนี่ยยังมีน้ำอยู่นะ เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่ายังมีน้ำอยู่นะครับ ก็คือดินแถวเนี้ยจะสามารถเก็บน้ำได้นะครับก็สามารถที่จะใช้เวลาที่ ฝนฟ้าไม่ตกได้เลยก็ตามเกษตรทฤษฎีใหม่อะเรามีธนาคารน้ำไว้ในพื้นที่นะครับ อันนี้เป็นด้านทิศเหนือนะทิศเหนือของของพื้นที่ของโครงการนี้นะครับเป็นถนน ลูกรังนะครับมองออกไปก็จะเห็นบ้านเรือนผู้คนริมถนนลาดยางสาย วัดเขากุฏิไปตลาดนัดเขาดีสลักนั่นแหละนะครับถนนเส้นนี้เป็นทางทิศเหนือของของโครงการส่วนทางทิศใต้ที่ท่านผู้ชมเห็นเสาไฟเห็นขาวๆนู่นก็คือเป็นด้านทิศใต้นะลุงแดงก็ โรยหินคลุกไว้นะครับคือสรุปก็คือโครงการนี้นะครับ ติดถนนทั้งสองด้านเลยทั้งทิศเหนือและทิศใต้ยาวไปสุดพื้นที่นู่นเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็พื้นที่ที่ปรับไว้ดูเรียบร้อยสวยงามดีก็เป็นพื้นดินที่ อุดมสมบูรณ์นะครับน้ำท่าบริบูรณ์เลยที่ดินแปลงนี้นะครับไม่ท่วมขังนะ แต่ว่าเป็นที่ที่ไม่ขาดน้ำอุดมสมบูรณ์ดีเหมาะกับการทำโคกหนองนา หรือทำเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ลุงแดงเคยบอกไว้นะครับแล้วก็ยังเป็นวิวภูเขาสวยงามด้วยนะครับวิวภูเขานี่ยาวตลอดเลยนะ ยาวเหยียดเลยนะครับ เนี่ยอันนี้มาดูแปลงที่หนึ่งก่อนเนี่ยอันนี้เป็นสระน้ำที่ขุดไว้ในเนื้อที่ แปลงที่หนึ่งนะเนื้อที่หนึ่งไร่ลุงแดงก็แบ่งสัดส่วนไว้ให้ปลูกบ้านปลูกต้นไม้ มีสระน้ำนะครับปลูกต้นไม้รอบๆผลไม้ไอ้นู่นสองต้นไอ้นี่สามต้นอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ เนี่ยก็จะถมด้วยดินนะครับซึ่ง จะเหมือนสีเดียวกับในพื้นที่นี้เลยนะครับเนี่ยตารางวาละเก้าร้อยนะ ส่วนที่ลุงแดงถมแล้วเนี่ยก็ ลุงแดงขอค่าถมหน่อยนะครับเพราะว่าลุงแดง ถมให้เต็มพื้นที่เลยก็ จากเดิมเนี่ยมันตารางวาละเก้าร้อยนะครับเดี๋ยวมามามาพูดคุยกับลุงแดงนะครับว่า ลุงแดงจะคิดค่าถมยังไงจะช่วยลุงแดงสักเท่าไหร่ดีนะครับสรุปก็คือลุงแดงกะไว้ที่แปลงที่หนึ่งแปลงที่สองนะ ที่ถมแล้วเนี่ย สรุปอยู่ที่ไร่ละสี่แสนสองนะครับท่านผู้ชมก็มาพูดคุยกันส่วนที่ยังไม่ได้ปรับพื้นที่ไม่ได้ถมไม่ได้อะไรเนี่ยเป็นพื้นพื้นที่เดิมก็ ตารางวาละเก้าร้อยอย่างที่ลุงแดงเคยโฆษณาในคลิปก่อนๆนั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าแปลงที่หนึ่งแปลงที่สองเนี่ย ลุงแดงขอค่าถมเพิ่มเติมหน่อยนะครับจาก ตารางวาละเก้าร้อยเนี่ยเป็น ตารางวาละเก้าร้อยไร่ละเท่าไหร่ไร่ละสามแสนหกนะครับลุงแดงก็ขอเป็นไร่ละสี่แสนสองนะครับเฉพาะที่ถมแล้วนะ ส่วนที่เหลือที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับก็ตารางวาละเก้าร้อยเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับอันนี้เป็นภาพมุมสูงทางด้านที่ถ่ายจากถนนลาดยางนะก็จะเห็นแปลงที่หนึ่งแปลงที่สองมีสระน้ำนะครับ อันนี้เป็นเป็นภาพที่ถ่ายทางด้านท้ายที่นะครับทางด้านท้ายที่เนี่ย แปลงที่หกที่เจ็ดอะไรเงี้ยนะครับจะมีสระน้ำลูกเล็กๆอยู่นะครับแบบเนี้ยตามผังก็จะเป็นลักษณะนี้เลยคือพื้นที่ที่เหลือนะครับแปลงที่หนึ่งแปลงที่สอง แปลงที่ห้าแปลงที่แปดเนี่ยสนใจก็ติดต่อลุงแดงเข้ามาเลยนะครับ วันนี้ลุงแดงก็มีรายละเอียดเท่านี้แหละชมแล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงแดงด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ